ครูเชื่อนะคะว่าหลายคนเนี่ยก็ยังตามหาเทคนิคเคล็ดลับวิชาที่สุดยอดในแต่ละเลเวลก็จะแตกต่างกันออกไปแต่สิ่งที่ครูจะพูดต่อไปเนี้ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนตามหามานานแต่รู้ไหมว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวนิดเดียวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะไปกัน สิ่งที่ครูจะพูดต่อไปเนี้ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอ่อต้องไปทำในอนาคตแต่สิ่งที่ครูจะพูดก็คือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันอันนี้คือเคล็ดลับความสำเร็จที่สุดยอดเลยอย่างแรกเนาะเราจะต้องตามหาเทคนิคที่สุดยอดให้เจอเทคนิคที่สุดยอดนักเรียนฟังครูแล้วก็เอาไปพิจารณาเนาะถ้าเราต้องการที่จะเชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านใดด้านหนึ่งยกตัวอย่างการเทรดแล้วกันตัวครูเองนะคะได้เดินทางศึกษาเนาะทั้งไทยและต่างประเทศเพราะฉะนั้นเทคนิคที่ครูเอามาสอนจะไม่ใช่เทคนิคที่เป็นของไทยอย่างเดียวจะเป็นของต่างประเทศด้วยนะคะใครที่มาติดตามครูครูจะบอกเสมอว่าบางทีนักเรียนอาจจะต้องเรียนหลายสถาบันเพื่อให้ได้เทคนิคที่สุดยอดตามที่เราต้องการมันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆนะนักเรียนแล้วสุดท้ายแล้วครูคนสุดท้ายของเราก็คือตัวเราเองสมมุติว่านักเรียนไปเรียนสถาบัน A นักเรียนได้เทคนิค A มาสถาบัน B ได้เทคนิค B มาแล้วก็เอามา matching เอามารวมกันเป็นหน้าเทรดของนักเรียนเองเป็นสไตล์การเทรดของนักเรียนเองแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าทำไมคนจนกับคนรวยมันต่างกันยังไงทำไมคนรวยถึงรวยขึ้นทำไมคนจนถึงจนลงคนรวยทุกคนนะคะเขาจะมีสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำเสมอก็คือการฝึกอบรมในอาชีพที่เขาต้องการไปดูได้เลยไปถามได้เลยคนรวยทุกคนเขาจะฝึกอบรมอาชีพที่เขาต้องการสม่ำเสมอด้วยปีหนึ่งหลายครั้งด้วยมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามีความรู้เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วข้อที่สองพอเรามีเทคนิคที่สุดยอดแล้วสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องทุ่มเทสุดความสามารถคือไม่สำเร็จไม่เลิกนักเรียนเห็นโทมัสเอดิสันไหมคะเขาทดลองผลิตหลอดไฟเป็นหมื่นครั้งแล้วก็ประสบความสำเร็จครั้งที่หนึ่งหมื่นหนึ่งบางทีอ่ะเรามีความรู้เนาะแต่บางทีเราอาจจะแบบเอ่อต้องลองทดลองทำเป็นหมื่นๆครั้งอ่ะเพื่อให้อะไรคะเพื่อให้มันเกิดความชำนาญมันก็เลยมีตำแหน่งที่เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนั่นเองถ้าเรารู้อย่างเดียวแต่เราไม่ได้ฝึกเลยแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญไม่ได้นะนักเรียนแล้วก็ข้อที่สามก็คือต้องปฏิเสธสิ่งที่ไม่นำพาไปสู่เป้าหมายเวลาที่เราได้เทคนิคที่สุดยอดแล้วเรามุ่งมั่นทุ่มเทแล้วมันไม่พอนะเราจะต้องรู้จักแยกแยะด้วยนะคะว่าอันไหนควร yes อันไหนควร no อันไหนควรปฏิเสธอันไหนควรโอเค นะคะ คือในการเทรดเนี่ยสมมุติว่าหุ้นมีทำการบ้านมา สามสิบ ตัว นักเรียนจะต้องรู้จักการปฏิเสธตัวที่มันไม่ใช่ หรือตัวที่มันได้กำไรน้อยที่สุด นักเรียนจะต้องเลือกตัวที่ดีที่สุดเพียงหนึ่งเดียว แล้วเหตุผลที่จะเลือกเพียงหนึ่งเดียว มันก็อยู่ในเทคนิคข้อที่หนึ่งก็คือเทคนิคที่สุดยอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ใช่นักเรียนต้องตัดออก เหมือนใครที่จะมาเรียนกับนักล่าหุ้นซิ่งอะนะคะ นักเรียนไม่ต้องมองคนอื่น นักเรียนมองตัวเองว่า เอ้ย ฉันชอบครูคนนี้ ฉันอยากเรียนกับครูคนนี้ ครูชอบคลิปที่รุ่นพี่พูดมากเลยนะ
ต้องบอกว่าผมไม่เคยเรียนที่ไหนมานะครับคือการเจอคุณครูมันเป็นเรื่องโชคชะตา มันเป็นความชอบอะคือเราเลือกครูจากจิตใต้สำนึกเราอะว่าเราชอบคนนี้อ่าเราอยากเรียนคนนี้
นั่นแหละ นักเรียนก็แค่แน่วแน่กับตัวเอง แล้วนักเรียนจะไม่มีวันเสียใจ เสียงในหัวของคนอื่น มันคืออนาคตของคนอื่น อย่าเอาอนาคตของคนอื่นมาอยู่ที่เรา อนาคตของคนอื่นอาจจะไม่ดีเท่าคุณก็ได้นะ คุณอาจจะมีอนาคตที่ดีกว่าเขาก็ได้ ถ้าฟังเสียงหัวใจของตัวเองอะเนอะ แล้วก็ข้อสุดท้าย หลังจากที่คุณมีเทคนิคที่สุดยอดแล้ว คุณจริงจังทุ่มเทกับมันแล้ว แล้วก็คุณก็ปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปแล้ว มันก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณอะจะได้พักสมองบ้าง ในหนึ่งวันเนี่ยปล่อยให้สมองเราได้พักบ้าง สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี แล้ว ก็ไปทำในสิ่งที่นักเรียนรัก สมมุติว่านักเรียนรักการอ่านการ์ตูน นักเรียนก็ไปอ่านการ์ตูน สมมุติว่านักเรียนอยากทำงานอดิเรกพวกปลูกต้นไม้ เอ่อ ทำสวนแปลงผัก ทำสวนโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ย บางทีงานอดิเรกเนี่ยมันอาจจะสร้างรายได้ให้กับนักเรียนก็ได้เนาะ ถ้านักเรียนทำสี่ สี่สิ่งเนี้ยทุกวันนะ นักเรียนเชื่อไหมมันจะทำให้นักเรียนเดินทางไปสู่ความฝันของนักเรียนได้จริงๆ แล้วถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจเนาะ เอ่อ อยากได้ไอเดียในการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย หรืออยากได้ไอเดียในงานอดิเรก ครูมีหนังสือเล่มหนึ่งมาแนะนำ เป็นหนังสือที่เป็นทีมเดียวกับเล่มที่วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีระดับโลกอ่านนะคะ ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบจนเป็นแรงบันดาลใจให้เขาได้ขายโค้กแล้วก็หนังสือพิมพ์ แล้วก็ทำธุรกิจนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกลายเป็นมหาเศรษฐีระดับโลก นักเรียนรู้ไหมว่าความพิเศษของหนังสือเล่มนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ปะสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ทำอ่ะมันอยู่ในหนังสือทั้งหมดเลย แล้วถ้านักเรียนอ่านไปนะนักเรียนจะรู้เลยเฮ้ยแม้กระทั่งเรื่องการลงทุนอ่ะนักเรียนสังเกตไหมว่าเอ่อคนรวยเนี่ยเวลาที่เขามีเงินแล้วอ่ะเขาเอาเงินไปลงทุนที่ไหนกันหนังสือเล่มนี้มีบอกหมดเลยสมมุติว่านักเรียนไม่มีทุนเลยนะไม่มีต้นทุนเลยหนังสือเล่มนี้ก็บอกเหมือนกันว่าถ้าไม่มีต้นทุนเลยต้องทำยังไงส่วนใครที่มีต้นทุนอยู่แล้วเป็นร้อยล้านพันล้านจะเอาไปต่อยอดยังไงหนังสือเล่มนี้ก็บอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นเล่มเนี้ยนะมันครอบคลุมตั้งแต่คนจนนะจนถึงคนที่รวยมากแล้วถ้าใครสนใจนะครูมีโปรพิเศษเนาะ pre-order ครูเขียนเวลาไว้ประมาณสามสิบวันเนาะแต่จริงๆมันไม่ถึงหรอกนักเรียนถ้า เอ่อหนังสือมาถึงก่อนเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะให้ทีมงานเนี่ยจะส่งให้ก่อนเลย เขียน สามสิบ วันนี่คือเผื่อไว้โอเคไหมนักเรียนสามารถเข้าไปอ่านฟรีได้เนาะแล้วก็จองได้เลยนะคะ จริงๆครูเนี่ยแปลเพื่อที่จะอ่านเองนะนักเรียนเพราะครูอยากอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อพอพอได้อ่านแล้วพอได้แปลแล้วได้เรียบเรียงใหม่แล้วเฮ้ยมันรู้สึกว่า ไม่ได้แล้ว ฉันต้องเอามาให้คนอื่นอ่านบ้างคือมันดีมากๆนักเรียนเนาะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Woke up this morning with a smile on my face, taking on the world at my own pace. God knows.